มาถึงช่วง ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้เรามาถึงพระธรรมอพยพบทที่ 17 นะครับ มี 16 ข้อ ในหัวข้อ เมื่อพระเจ้าทรงสถิต ก็พิชิตทุกสิ่งได้ เมื่อพระเจ้าทรงสถิตก็พิชิตทุกสิ่งได้นะครับอิสราเอลถูกโจมตี ด้วยอะไรบ้างแล้วก็อิสราเอลพิชิตสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันครับ แล้วคิดชีวิตเป็นไหนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับเมื่ออ่านแล้วคิดใคร่ครวญแล้วก็ทำตามชีวิตสูงขึ้นทางเดียวพี่น้องเรามาดูด้วยกันนะครับอ่านด้วยกันนะครับ อพยพบทที่17ข้อที่1เป็นต้นไปชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเคลื่อนออกจากถิ่นทุรกันดารสิน ไปเป็นระยะระยะตามพระบัญชาของพระยาเวห์และมาตั้งค่ายที่เรฟีดิม ที่นั่นไม่มีน้ำให้ประชาชนดื่ม เพราะฉะนั้น ประชาชนจึงเอาเรื่องกับโมเสสและกล่าวกับโมเสสว่าให้น้ำพวกข้าดื่มสิโมเสสจึงบอกพวกเขาว่าพวกเจ้าหาเรื่องเราทำไมทำไมพวกเจ้าจึง บังอาจลองดีกับพระยาเวห์ พี่น้องครับ เมื่อ เราอ่านบทที่ผ่านมาเนี่ย ชนชาติอิสราเอลได้ กินมานาได้กินเนื้อ นะ จากนกคุ่ม พวกเขาได้รับการจัดเตรียมดูแลการเลี้ยงดูปัจจัยในการดำรงชีพของเขาไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยนะ แต่เมื่อกิน แล้วไม่มีน้ำดื่มนะพวกเขาก็ลืมไปว่าพระเจ้าทรงสามารถที่จะเตรียมน้ำให้กับเขาได้ แล้วก็มาลองดีกับพระเจ้า แล้วก็มา บ่นต่อว่า โมเสสนะเอาเรื่องกับโมเสสนะประชาชนบ่นเรื่องปัญหาของพวกเขาอีกแทนที่จะอธิษฐาน ต่อพระเจ้านะครับบางปัญหาแก้ได้ด้วยการใคร่ครวญหรือลำดับความสำคัญของเราเสียใหม่ บางปัญหาแก้ได้โดยการปรึกษาหารือแต่บางปัญหาแก้ได้โดยการอธิษฐาน ลองทูลต่อพระเจ้า แทนที่เราจะเอาเรื่องกับคนนู้นคนนี้คนนั้น นะเราลำดับความสำคัญเราลำดับความคิดของเราเรา คิดถึงการจัดเตรียมการดูแลของพระเจ้าที่ผ่านมาว่า พระองค์ทรงดูแลและนำเราอย่างไร และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้พระเจ้าจะนำเราอย่างไรเรา ตั้งสติแล้วก็จดจ่ออยู่ที่การทรงจัดเตรียมการทรงนำของพระเจ้าดีกว่าที่เราจะมาหาเรื่องแล้วก็บ่นต่อว่าคนรอบข้างคนอื่น แทนที่เราจะนะ เครียดกับปัญหาที่เกิดขึ้นเรามาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้า ดีกว่าเอเมนนะครับ เราควรพยายามตั้งใจที่จะอธิษฐานเมื่อรู้สึกอยากจะบ่น พี่น้องครับทุกครั้งที่อยากจะบ่นอยากจะตอบว่า ก้มศีรษะหลับตาแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้า จดจ่อกับพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าพี่น้องครับในช่วงเวลานี้เนี่ยนะ เป็นช่วงเวลาที่คนไทยคริสเตียนไทยทั้งประเทศเนี่ยกำลังอธิษฐานถืออด ต่อจากพระพักตร์ของพระเจ้าเป็นการจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าเพื่อ ข่าวประเสริฐของพระองค์ในประเทศนี้จะถูกประกาศออกไปแล้วก็ผู้คนในประเทศไทยจะได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐอย่างมากมาย พี่น้องครับการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าก็ ไม่ใช่ง่ายมีอุปสรรคปัญหามี การขัดขวางมีการต่อสู้โจมตีเนี่ยเยอะมากนะครับแทนที่เราจะบ่นต่อว่าโอ้ทำไมผู้นำไม่ทำแบบนี้คณะ ไม่ทำแบบนี้นะคนนู้นไม่ทำทำไมคนนี้ไม่ทำเรามาอธิษฐานจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า ดีกว่าเอเมนไหมครับ นะ เมื่อเรารู้สึกว่า เราอยากจะบ่นมาอธิษฐานต่อพระเจ้าเพราะการบ่นมีแต่จะเพิ่มความเครียดให้กับเราเท่านั้นถูกไหมครับ การอธิษฐานทำให้เราคิดแล้วก็อารมณ์ของเราก็สงบลง แล้วก็เตรียมเพื่อที่จะนะ เตรียมชีวิตของเราเนี่ยเพื่อที่จะฟังเสียงของพระเจ้าฟัง คนรอบข้างแล้วก็เพื่อที่จะรวบรวมแล้วก็เอามาคิดแล้วก็เอามาลำดับเป็น วิธีการในการลงมือกระทำของเราเพื่อแก้ปัญหาเพื่อจัดการกับปัญหาต่อไปเอเมนนะครับข้อที่3นะครับแต่ประชาชนกระหายน้ำณที่นั้นจึงบ่นต่อโมเสสว่าทำไมท่านจึงพาเรา ทั้งบุตรและฝูงปศุสัตว์ของเราออกจากอียิปต์มาเพื่อให้อดน้ำตาย พี่น้องครับคราวที่แล้วก็บอกว่าทำไมพามาเพื่อที่จะอดอยากหิวตายนะอยู่ที่อียิปต์แล้วก็ตายในขณะที่ยังมีอาหารอยู่ต่อหน้าดีกว่าไหมนะเขาก็บ่นนะตอนนี้ไม่มีน้ำนะเขาก็บ่นว่ามาพามาเพื่อที่ให้อดน้ำตายหรือยังไงนะครับ บ่นอีกแล้วนะครับขอพระเจ้าเมตตาที่จะ นำเรานะที่จะไม่มี คำบ่นออกมาจากปากของเราเอเมนครับข้อที่4นะโมเสสจึงร้องทูลพระยาเวห์ว่า ถ้าพระองค์จะทำอย่างไรกับชนชาตินี้ดีพวกเขา เกือบเอาหินขว้างข้าพระองค์ให้ตายอยู่แล้วโอ้พี่น้องครับไม่เพียงแต่บ่นเท่านั้นนะ มี อาวุธในมือ เท่าที่หาได้นะพี่น้องก้อนหินในประเทศอิสราเอลหรือในพื้นที่ตรงนั้นนะยังมีก้อนหินเยอะนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงอิสราเอลนะ ก็มีก้อนหินนะก็เอาเพื่อที่จะขว้างโอ้มีอารมณ์ถึงขนาดนั้นเลยนะพี่น้องครับในขณะที่เราเผชิญกับการโจมตีหรือถูกบ่นต่อว่าเนี่ยนะ เราทำอย่างไรเราเห็น แบบอย่างของโมเสสนะโมเสสมาร้องทูลต่อพระเจ้า บอกกับพระเจ้าพี่น้องครับเกินกำลังเรี่ยวแรงสติปัญญาของเราคือฤทธานุภาพของพระเจ้า อธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าในเวลานี้เราอาจจะถูกโจมตีเหมือนกับโมเสสเนี่ย เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วปัญหาอุปสรรคที่โจมตีเราเหมือนจะ มัน ไม่รอดแล้วจะตายแล้วเนี่ยนะบอกกับพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้า เรามีพระเจ้าผู้ทรงสามารถ พระองค์ทรงสามารถมีชัยชนะเหนือความตายเหนือภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วเหนือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างและพระองค์ทรงสามารถที่จะช่วยเราได้เอเมนไหมครับ แล้วก็ข้อที่5นะครับพระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่าจงเดินล่วงหน้าประชาชนไป และ นำพวกผู้ใหญ่บางคนของอิสราเอลไปกับเจ้าจงถือไม้เท้าที่ เจ้าใช้ตีแม่น้ำไนล์นั้นไปด้วย นี่เนี่ยเราจะ ยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าที่นั่น บนศิลาที่ภูเขาโฮเรบ นะจงตีศิลา นั้นแล้วน้ำจะไหลออกมาให้ประชาชนดื่ม โมเสสก็ทำดังนั้นต่อหน้า ต่อตาพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอล โมเสสเรียกชื่อสถานที่นั้นว่า มัสสาและเมริบาเพราะคนอิสราเอล หาเรื่องตนณที่นั้น และลองดีกับพระยาเวห์ว่าพระยาเวห์สถิตอยู่ท่ามกลางพวกเขา พระเจ้าจริงหรือเปล่า นะครับพระเจ้าก็บอกกับโมเสสให้นำผู้นำไปด้วยแล้วก็ไปที่ ศิลานะไปที่ก้อนหินไปที่ภูเขา แล้วก็ เอาไม้เท้าเนี่ยตีที่ศิลา น้ำจะไหลออกมา แล้วโมเสสก็ทำดังนั้นนะรองครับ พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะ ให้ชนชาติอิสราเอล รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ พระเจ้าทรงนำโมเสส แล้วก็ผู้นำให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าทรงให้น้ำเขาดื่มนะครับถึงแม้ในเวลานี้เราจะเจอกับความแห้งแล้งความกันดารความ กระหาย ในชีวิตของเราพระเยซูคริสต์ทรงเป็น ศิลาพระองค์ทรงเป็น น้ำแห่งชีวิตพระองค์ทรงเป็นผู้ที่จะประทานน้ำที่จะไม่ ทำให้เรากระหายอีกเลยเมื่อเรามีพระเยซูเรามี ความบริบูรณ์ในชีวิตแล้วเราจะไม่กระหายอีกเลยนี่คือการจัดเตรียมพี่น้องในเวลานี้เรามี ความหิวกระหาย หาเรื่องใดบ้าง พระเจ้าจะเติมเต็มและพระเจ้าจะนำพาขอให้พระเยซูคริสต์ที่จะเป็นคำตอบในชีวิตของพี่น้องนะครับ พี่น้องนอกจากการลองดีแล้วนะครับนะพระเจ้าก็จัดเตรียมแล้วเนาะพี่น้องเราจะไม่ลองดีกับพระเจ้าเอเมนไหมครับนะและเราจะ เชื่อว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรานะพวกเขา กำลัง พูดว่าเราพระเจ้าสถิตอยู่ กับพวกเขาจริงๆไหม ในเวลานี้พวกเขาก็เดินทางแล้วก็เจอกับการอัศจรรย์การทรงนำของพระเจ้าหลายสิ่งหลายอย่างเขาก็ยังมี คำถามว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาหรือเปล่า ในชีวิตของเราหลายครั้งเรา ก็ไม่ต่างจากชนชาติอิสราเอลเราไม่มั่นใจเรารู้สึกว่าเอ๊ะพระเจ้าอยู่ด้วยไหมในเวลานี้พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเราหรือเปล่าในเวลานี้ปัญหาที่เราเจอเราพบเนี่ย พระเจ้ารู้ไหมพระเจ้าทรง ทอดพระเนตรอยู่ไหมเราอาจจะรู้สึกนั้นแต่ขอให้มั่นใจว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราในทุกสถานการณ์ เอเมนในข้อที่8นะครับถึงข้อที่16เนี่ย เป็นการโจมตีครั้งแรกเนาะการต่อสู้ของคนอามาเลกโจมตีคนอิสราเอลนะแต่พวกมันก็พ่ายแพ้นะครับ ข้อที่8เวลานั้นคนอามาเลกยกมารบกับคนอิสราเอล ที่เรฟีดิมนะน้องอามาเลกเนี่ยเป็นเชื้อสาย ของ เอซาวเนาะเป็นลูกหลานของเอซาว คนเหล่านี้เป็นชนเผ่าเร่ร่อนที่โหดร้ายนะครับอาศัยอยู่ในบริเวณถิ่นทุรกันดารใกล้ทะเลตาย พวกเขาดำรงชีพด้วยการปล้นสะดมชุมชนอื่นๆแล้วก็ฆ่าคนเพื่อความสนุกสนาน ดูหมิ่น การดูหมิ่นที่ร้ายแรงนะอย่างหนึ่งในวัฒนธรรมของคนยิวก็คือคนยิวบอกว่าถ้าจะไปพูด ดูหมิ่นหรือ พูด ใส่ร้ายหรืออะไรเงี้ยนะเขาจะพูดว่าเพื่อนของคนอามาเลกนะคนอามาเลกเป็น คนที่โหดร้ายนะเป็นป่าเถื่อนนะเมื่อชาวอิสราเอลเข้าสู่บริเวณนั้น ชาวอามาเลกเห็นว่า นะเป็นโอกาสทองที่ ได้ทั้งความสนุกแล้วก็ผลประโยชน์นะเพราะชนชาติอิสราเอลก็ พา ทรัพย์สินของนะฝูงปศุสัตว์แล้วก็มี ของมีค่า นะติดตัวมาเยอะนะครับ พวกเขา คิดว่านี่คือผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะแต่พวกเขาคิดผิดมหันต์เพราะ ชนชาติอิสราเอลเป็นประชากรที่พระเจ้าทรงนำ พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย การที่ทาสชาวอิสราเอลมีชัยเหนือชนชาติที่กระหายสงครามนี้ได้ นะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเขา ตามที่พระเจ้าทรงสัญญาจะนำพาชีวิตของเขาไปสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อนะครับแล้วก็มา ดูกันข้อที่9นะครับโมเสสสั่งโยชูวา จงเลือกผู้ชายฝ่ายเราออกไปสู้รบกับคนอามาเลกพรุ่งนี้เราจะยืนถือไม้เท้าของพระเจ้า อยู่บนยอดเขานี่ก็เป็น ครั้งแรกที่เราได้เห็นชื่อของโยชูวานะครับซึ่งเป็น คนวัยหนุ่มที่กำลังถูกฝึกให้เป็น คนที่เก่งกล้าสามารถแล้วก็มีความเชื่อนะ ต่อไปเขาจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะครับให้กับประชากรของพระเจ้าไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญานะครับในฐานะแม่ทัพของอิสราเอลโยชูวากำลัง ฝึกสะสมประสบการณ์ชีวิตนะเพื่อที่จะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ข้อที่10โยชูวาก็ทำตามคำสั่งของโมเสสเขาออกไปรบกับคนอามาเลกส่วนโมเสสอาโรนและเฮอก็ขึ้นไปบนยอดเขานั้น โมเสสยกมือขึ้นเมื่อไหร่อิสราเอล ก็ <coughs> ขออภัยครับก็ได้เปรียบเมื่อนั้น ท่านลดมือลงเมื่อไหร่พวกอามาเลกก็ได้เปรียบเมื่อนั้น แต่มือของโมเสสเมื่อยล้า เขาทั้งสองจึงนำก้อนหินมาวาง ให้โมเสสนั่งอาโรนกับเฮอก็ช่วยยกมือท่านขึ้นคนละข้างมือทั้งคู่ ของท่านก็จึงชูอยู่ตลอด อยู่จนตะวันตกดิน ส่วนโยชูวาปราบกองทัพอามาเลกพ่ายแพ้ไปด้วยคมดาบ นะครับ อาโรนแล้วก็เฮอเนี่ยอยู่เคียงข้างโมเสสนะเมื่อชนชาติอิสราเอล นะออกไปสู้รบกับคนอามาเลกโดยการนำของโยชูวาเนี่ย โมเสส อธิษฐานต่อพระเจ้า แล้วก็ชูไม้เท้าขึ้น นะ แล้วเมื่อไหร่ที่ยังชูอยู่ โยชูวาก็ได้เปรียบชนชาติ คนอามาเลกก็เสียเปรียบก็อ่อนกำลังลงแต่เมื่อไหร่ที่ไม้เท้านั้น อ่อนลงนะมือตกลงมา คนอามาเลกก็ได้เปรียบ นะครับเมื่อไหร่ที่ ผู้นำยืนหยัดมั่นคงแล้วก็พึ่งพระเจ้าสุดฤทธิ์สุดเดช นะเพื่อที่จะต่อสู้เอาชนะเหนือการต่อสู้ในสงครามฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าจะนำพาให้ประชากรของพระองค์เนี่ยมี กำลัง นะแต่ว่าการที่ ผู้รับใช้พระเจ้าผู้นำจะยืนหยัดแล้วก็เข้มแข็งได้ก็จะต้องมีเหมือนกับ อาโรนแล้วก็เฮอนะอยู่เคียงข้าง ผู้นำอยู่เสมอนะครับอาโรนแล้วก็เฮอเนี่ยนะอยู่เคียงข้างโมเสสแล้วก็ช่วยชูแขนของเขาขึ้นเพื่อ ช่วย เพื่อให้ชาวอิสราเอลเนี่ยมีชัยเหนือชาวอามาเลก พี่น้องครับเราจำเป็นที่จะต้องชูมือ ผู้นำฝ่ายวิญญาณของเรา เช่นกันเอเมนไหมครับ พี่น้องทุกคนที่เข้ามาอธิษฐานต่อพระเจ้าในแต่ละเช้าในเวลานี้พี่น้องกำลังชูมือผู้นำของท่านอยู่ พี่น้องกำลังชูกำลังมือของ ผู้รับใช้ของพระเจ้าในเวลานี้ผู้นำผู้ไปประกาศผู้ ชูกำลังเพื่อที่จะให้ข่าวประเสริฐการประกาศสงครามฝ่ายวิญญาณที่ ประชากรของพระองค์จะมีชัยชนะอยู่ในเวลานี้ฉะนั้นการอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าการร่วมมือกันการเข้ามาในคริสตจักรการสามัคคีธรรมร่วมกันคือการชูกำลังกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่ประชากรของพระองค์ขาดไม่ได้ คริสตจักรของพระเจ้าจะขาดการชูกำลังเรี่ยวแรงแก่กันและกันไม่ได้ พี่น้องเมื่อเรามี งานเรามีการบุกเบิกการรับใช้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราทำร่วมกัน พี่น้องเข้ามานะร่วมที่จะแบ่งเบาภาระ นะ การให้กำลังอธิษฐานเผื่อ นะจะทำให้ผู้นำฝ่ายวิญญาณของเรา นะ มี ชัยชนะแล้วก็ประสบความสำเร็จเกิดผลในงานของพระเจ้าพี่น้องครับเราก็ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาที่ฐานแล้วก็เราพบว่า งานแต่ละอย่างที่เรากำลังขับเคลื่อนไปเนี่ย มัน ก้าวไปมันเกิดผลมันขยายไปอย่างต่อเนื่องนะถึงแม้จะไม่หวือหวาถึงแม้จะไม่มี แบบ เห็นอะไร นะผิดหูผิดตาอย่างมากมายก็ตามแต่มันถูกขับเคลื่อนไปนะเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับปาร์ตี้เด็กในวันเสาร์ที่ผ่านมาที่พระเจ้านำพา ให้เราได้เห็นถึงบรรยากาศที่เกินกว่าที่เราคาดหมายไว้ นะเราเห็นถึงทีมงานเราเห็นถึงการเอาจริงเอาจังของพี่น้องของเรา คนในทีมนะได้ทำอย่างนี้ก็เพราะมีพี่น้องมาอธิษฐานต่อพระเจ้าเพราะมีพี่น้องเข้ามาร่วมชูกำลังหนุนจิตชูใจกันและกัน เอเมนนะครับ ข้อที่14พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงเขียนข้อความต่อไปนี้ลงในหนังสือเพื่อเตือนความจำทั้งเล่าให้โยชูวาฟังคือเราจะล้างเผ่าพันธุ์อามาเลขให้สิ้น ไม่ให้ปรากฏในความทรงจำของประชาชนภายใต้ฟ้าเลย โมเสสจึงสร้างแท่นบูชาเรียกชื่อว่า ยาเวนิสสี นะ กล่าวว่าเพราะมีมือหนึ่ง ยกขึ้นต่อสู้พระที่นั่งของพระยาเวห์พระยาเวห์จะทรงทำสงครามกับคนอามาเลข ทุกชั่วชาติพันธุ์พี่น้องครับพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งชัยชนะ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงชัย พระองค์ทรงนำเมื่อพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราพี่น้องครับ เราสามารถที่จะพิชิตทุกสิ่งทุกอย่างได้เราสามารถที่จะพิชิตความยากลำบาก ความแห้งแล้ง นะเราสามารถที่จะพิชิตอุปสรรคปัญหา ที่อยู่ระหว่างทางเราได้เราสามารถที่จะพิชิตศัตรูของเราที่โจมตีเราได้เราไม่สามารถที่จะ ถ้าเราไม่มีการทรงสถิตของพระเจ้าเราไม่สามารถที่จะพิชิต นะแม้แต่ ตัวของเรา นิสัยเดิมของเราเนื้อหนังของเราเราไม่สามารถที่จะมีชัยชนะเหนือโลกเหนือ การเสื่อมทรามของโลกได้เลย แต่เมื่อเรามีพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยมีพระวิญญาณอยู่ด้วยกับเรามีพระเยซูคริสต์อยู่กับเรา เราสามารถที่จะพิชิตทุกสิ่งทุกอย่างได้พี่น้องมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับตอนนี้มีบางสิ่งที่ยังไม่สามารถพิชิตได้ในเวลานี้อยู่หรือเปล่า ในชีวิตของเราเรายังมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถพิชิต ได้ในเวลานี้ไหม นะ เราไม่สามารถที่จะเอาชนะ เนื้อหนังตัวตนของเราอยู่หรือเปล่าในเวลานี้ เราไม่สามารถที่จะเอาชนะนิสัยที่ไม่มีวินัยนะไม่เอาจริงเอาจังอยู่หรือเปล่าเราไม่สามารถที่จะพิชิต นะเตียงนอนของเราได้อยู่หรือเปล่าเราไม่สามารถที่จะพิชิต นิสัยที่ไม่ชอบอ่านพระคัมภีร์ได้แล้วหรือยังในเวลานี้ เรา ยังมี สงครามฝ่ายวิญญาณที่เรายังพ่ายแพ้อยู่หรือเปล่าที่ซาตานวิญญาณชั่วมันใช้ ความโลภมันใช้ ราคะตัณหามันใช้ ความเย่อหยิ่ง ตัวตนของเราเนี่ยเป็นเครื่องมือเรายังพ่ายแพ้สิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า ขอพระเจ้าเมตตาที่ เราจะพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ที่เราจะเอาชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยพระองค์เอเมนไหมครับ จะไม่ลงดีแต่หนุนกำลัง แก่กันและกัน เพื่อพิชิตทุกสิ่งได้อย่างไรพี่น้องครับ เราจะ ไม่ลองดีพระเจ้าเหมือนชนชาติอิสราเอล เราจะถ่อมตัวลง และเราจะหนุนจิตชูใจกันและกันด้วยการชูมือกันด้วยการพูดหนุนใจกันด้วยการเข้ามาให้เห็นหน้าเห็นตาแล้วก็ได้ เป็นกำลังแห่งกันและกันเพื่อที่เราจะสามารถพิชิตตัวเก่าของเราเราสามารถที่จะพิชิตปัญหาที่เราเจอในเวลานี้ได้เราสามารถที่จะพิชิตศัตรูของเรา สงครามฝ่ายวิญญาณได้เราสามารถที่จะพิชิต ป้อมปราการ นะเราสามารถที่จะพิชิตหมู่บ้านชุมชนทุกที่ทุกแห่งที่ข่าวประเสริฐยังมาไม่ถึงได้เราจะ พึ่ง ฤทธิ์เดชของพระเยซู พึ่งฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมนไหมครับอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าเหมือนโมเสสที่ร้องทูลต่อพระเจ้าพึ่งกำลังจากพระเจ้าแล้วก็พระองค์ทรงให้มีชัยชนะเหนือสงครามเหนืออามาเลกในเวลานี้พระเจ้าอยู่ด้วยกับเราการอธิษฐานร้องทูลแล้วก็ลงมือทำ พระเจ้าจะนำเราให้มีชัยชนะอย่างแน่นอนเอเมนจะทำอย่างไรให้คนรอบข้างเห็นการทรงสถิตของพระเจ้าท่ามกลางผู้เชื่อ พี่น้องครับเราจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราจะต้องชูกำลังให้กันและกันเราจะต้องทำให้คนรอบข้างประจักษ์แจ้งว่า เราเป็นผู้ที่พระเจ้าอยู่ด้วยท่ามกลางเราเราเป็นผู้ที่พึ่ง กำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระเจ้าไม่ได้พึ่งกำลังสติปัญญาของความเป็นมนุษย์ เมื่อพระเจ้านำเราให้มีชัยชนะแต่ละ ช่วงแต่ละระยะไปเรื่อยๆคนรอบข้างก็จะเห็นว่านี่คือผู้ที่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทรงสถิตอยู่ด้วย แล้วคนรอบข้างก็จะ อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าร่วมกับพวกเราเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ ลองทูลต่อพระองค์ อะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าที่ พระเจ้าให้กับเราในวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามอธิษฐานบอกกับพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์ตอบสนองต่อพระชนะของพระองค์ร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ลงดีกับพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดที่จะ นำเราพระองค์เจ้าข้าในทุกก้าวเดินที่เราจะหนุนจิตชูใจกันและกันด้วยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าข้าข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดที่จะ นำเราให้ พิชิตเหนือทุกสิ่งทุกอย่างได้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเราและขอพระองค์ทรงโปรดที่จะอยู่ท่ามกลางเราในเวลานี้ เราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป